สวัสดีครับ วันนี้ได้เดินทางมากราบ หลวงพ่อที่วัดไร่ขิง สามพรานนครปฐมครับ ด้านในอุโบสถคนจะ มาปิดทองหลวงพ่อกันเยอะมากครับ ด้านในอุโบสถวัดไร่ขิงครับ
วาทนาสีเลสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอ
และในวันที่ สี่ ตุลาคมถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ ทางวัดก็ได้จัดงาน นมัสการปิดทองหลวงพ่อ ร้านค้าก็จะมาเริ่มทยอยเข้ามา ตั้งร้านแล้ว ท่านใดที่จะมากราบหลวงพ่อมาปิดทองมาเที่ยวงานก็มาได้นะครับ วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ที่ได้มาปิดทองหลวงพ่อและมาเที่ยวงาน ปิดทอง ในวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบสอง นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ